ท่านผู้ชมวันนี้ ช่อง YouTube ของหลวงพ่อสังคม ธนปัญโยก็พาท่านผู้ชมมาชม วิวทิวทัศน์ของ Washington D C ตอนนี้อยู่ที่ถนนเพนซิลเวเนีย ตัดกับ ถนนสิบเจ็ด สิบเจ็ดกับเพนซิลเวเนีย ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นอาคารตึกที่ชื่อว่า Renswick Gallery ท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์นะครับสีสวยงาม ดูดีมากเลย เท่ระเบิด เพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่า architecture ที่ไม่เหมือนบ้านเรา นะครับ เป็นการเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามนะครับแปลกหูแปลกตาสำหรับพวกเราชาวไทย แต่ถ้าอเมริกันเข้าไปบ้านเราเขาก็ว่าบ้านเฮาเนี่ยบ่ธรรมดา เนี่ยเรามาบ้านเขาเราก็เห็นว่าโอ้มันก็แปลกใหม่เหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็น unique นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ Washington D C ครับขับรถชม บ้านเมืองของเขา นะครับขับรถชม เมืองหลวงของ สหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า Washington D C ท่านผู้ชม วันนี้ขอบคุณโยมพี่แอนกับโยมแม่เกื้อนะที่อุตส่าห์พา มาพักผ่อน หลังจากทำงานการประชุมของคณะสงฆ์ธรรมยุตแห่งประเทศไทย ขอโทษคณะสงฆ์ธรรมยุตแห่งสหรัฐอเมริกา ผ่านมาที่นี่ตอนนี้เห็นอยู่ลิบๆนู้นท่านผู้ชมนั่นคือ Washington Monument Washington Monument ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขับผ่านไปถ่ายภาพสวยๆ
ผ่านมา
ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นท่านผู้ชมตื่นเต้นด้วยกับหลวงพ่อไหม อือหือ ขอบคุณพี่แอนที่หลงทางนะจ๊ะหลงทางก็ทำให้เราได้เห็นอะไรที่แบบ
แต่หลงทางก็ยังมีความสุขได้
หลงทางก็มีความสุขได้ท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมมีร้านโอ้มีรถขายของด้วยเนี่ยขายไอศครีมมีรถขายเสื้อมีคนนอนหลงทางไอ้ไม่ใช่ homeless ว้าวมี มี โอ้สวยมากเลย ตื่นตาตื่นใจมีร้านสกรีนมีเสื้อนะครับเนี่ย รถมีรถขายเสื้อแบบ ขายเสื้อยืด I love ดี ซี หรือ I หัวใจ ดี ซี นั่นแหละท่านผู้ชม นะนั่นแหละ I love ดี ซี แล้วก็เห็นคนแก่คนเฒ่านะครับพวกที่ เอ่อ homeless คือคนไม่มีบ้านนะครับ อือฮึ
ถนนเก่านะ
ตื่นเต้นท่านผู้ชมน่ารัก
ถนนเก่า
ว้าวท่านผู้ชมนี่แหละ นี่คือ Washington Monument ที่เห็นอยู่ข้างหน้าอ่าฮะว้าว สวยงาม ตื่นตาตื่นใจท่านผู้ชมครับนี่นี่คือวอชิงตัน Monument ที่เราเห็นเป็นประจำในรูปนะครับท่านผู้ชม ว้าวอือหือสวยมากเฮ้อสวยจังไดเนาะเพิ่นว่าก็ปูนเป็นแท่งๆจะสวยได้ยังไง หลายคนก็ว่าอย่างนี้ แต่ผมคิดว่ามันคลาสสิกดีนะ อืม คนเยอะเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อืมทำไมจึงชื่อว่าวอชิงตัน Monument เดี๋ยวท่านต้องไปค้นหานะ ไปดูที่ประวัตินะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมคนเยอะเลย คนเยอะเลย ว้าวโอ้สวยมากสวยมาก สวยมาก ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยอือฮะขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตามรับชม ติดตามท่องเที่ยว ด้วยการนั่งรถชมวิวกับหลวงพ่อสังคมแล้วก็ขอบคุณโยมแม่เกื้อโยมโยมพี่แอนที่พาขับรถเตร็ดเตร่สวยงามมากนี่อืมโอ้โหครับพาอ้อมไปอ้อมมาไม่ได้หลงทางท่านผู้ชมเจตนาพาชมวิวใช่ไหมพี่แอนว้าวสวยมากเลยโอ้บางทีวิดีโอพูดไปพูดมาต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมนะฮะลงเชิญครับโอ้อือฮึทางขวามืออะไร Lincoln Memorial ว้าว World War Two ครับ มีการสร้างที่นี่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออเดี๋ยวไปหารายละเอียดนะอาตมาก็จำไม่ได้ละอ่าฮะว่าประวัติของ Washington Monument นี่คืออะไรกันแน่ ท่านผู้ชมก็ชมไปก็แล้วกันนะอือฮะอยากรู้รายละเอียดก็เข้าไปดูใน Google ทุกคนก็จะมีรายละเอียดให้ให้เรียนรู้อือฮึ โอ้ ท่านผู้ชมตัวอู้ครับ ว้าว ท่านผู้ชม พี่แอนแวะมาที่ parking lot นะคือที่จอดรถนะครับ พาพระอาจารย์ท่านมาเยี่ยมที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมสถานที่อ่านี่ก็ต้องขอบคุณนะจ๊ะพี่แอนขอบคุณมาก มีอะไรบ้างที่น่าชมมีแต่สวน ว้าว ต้นไม้ เขียวขจีสวยงามอ่าฮะโอ้ว้าวอือฮึอืม พามา โอ้ครับ บ้านเมืองของเขาพี่น้อง อือฮึก็ต้องขอขอบคุณ โอ้ อืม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 มีฝรั่งฝรั่งดำก็มีเด้อแอบถ่ายให้เห็น อือฮึแอบถ่าย แอบถ่าย แอบซูมไปพุ่นน่ะ ครับพี่หมอพี่น้อง โอ้ เป็นตะม่วนส่วนหัวครับ อืมจั่งใดก็พามาเบิ่งนะครับ ประเทศชาติบ้านเมืองของเขา บ้านเฮาเป็นจั่งใด <laughs> บ้านเขาเป็นจั่งใดค่อยๆเปรียบเทียบกันเด้อ ว้าว ท่านผู้ชมเห็นจักรยานนั้นไหมครับ นั่นคือจักรยานซึ่งเขาเช่ามา พอเช่ามาแล้วเขาก็จอดทิ้งไว้ หรือไม่ก็แวะมาเที่ยวอืมว้าว ท่านผู้ชมครับเขาก็มีเรือนะอือฮะอาจจะเป็นสวนสาธารณะครับ โอ้เขาลงเรือ นู่นสวยๆอ่าฮะเคยมาหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเท่าไหร่ เที่ยวสนุกสนานไปวันๆครับรีแลกซ์ได้เห็นบ้านเมืองของเขาส่วนใหญ่ก็ก็สะอาดสะอ้านท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์วันเสาร์พาท่านผู้ชมมาที่สวนที่กรุง Washington DC ครับก็มาพาเที่ยวนะครับ จะพาเดินไปชื่นชมความสวยงามอืมมันก็ลงเรือพายก็ต้องมีชูชีพ <laughs> มีชูชีพเขาเรียกว่า Jefferson Memorial ที่ Basin Park ฮัลโหล นี่คือเอ่อเมื่อกี้ถามฝรั่งว่าเป็น Basin Park แล้วก็ตรงนู้นคือ Jefferson Memorial เขาว่าอย่างนั้น อืมซึ่ง น่าก็น่าดูน่าชมอยู่นะครับอือฮึน่าตื่นตาตื่นใจนะครับอือฮึหลายคนเดินมาเที่ยวอือฮึท่านผู้ชมก็แปลกหูแปลกตาแหละ <laughs> เพราะมันไม่ใช่บ้านของเรา <laughs> ฮัลโหลสนุกเนาะ <laughs> ท่านผู้ชมต้องขอบคุณพี่แอน โยมพี่แอนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
วันนี้พาท่านอาจารย์มาเที่ยวที่เบโซพาร์ค
อือฮึ
มาชมคนเล่นเรือเพราะอากาศดีมาก
<laughs>
แล้วก็มาดู
เออ
Jefferson Memorial today
โอ้ wonderful
วันนี้อากาศดีไม่ร้อนไม่เย็นเดินได้ออกกำลังกาย
อืม
หลังจากที่ทำงานเหนื่อยมาหลายวันแล้ว
สาธุ สาธุ แม่เกลือโยมแม่เกลือเป็นไงบ้างจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อ่าสุขภาพก็จะได้แข็งแรงพาท่านมาออกกำลังกายค่ะแม่เกื้อก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะคะ
แข็งแรงอืม โอ้ ยังดูหนุ่มแน่นสู้ๆ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะ
สาธุ ท่านผู้ชม วันนี้ที่นี่ Basin Park Jefferson Memorial ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะ ที่ติดตามรับชม YouTube ช่อง Phra Sangkom ธนปัญโย ขอเจริญพร ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาตมาด้วย ผิดพลาดอย่างไรขาดตกบกพร่องต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วย เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม please โปรดกรุณาให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่าง วันนี้เหนื่อยมากก็ได้มาเที่ยวมาชมกันนะขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร